สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี นะครับ ทุกๆคนทุกๆท่าน <coughs> ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ คำเตือนนะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์นะครับ ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเกมเกิมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขมงคลของพี่น้องทางเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสปปลาว หรือพี่น้องทางเวียดนามนะครับที่เรียกว่าฮานอยนั่นเองนะครับผมหวยฮานอยนั่นแหละครับผม ถ้าเป็นสปปลาวก็เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยวิสาหกิจลาวพัฒนา เออ ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับเป็นการวิเคราะห์นะครับในสองเลขมงคลฮานอยประจำวันที่ สิบสอง ก่อนที่จะเป็นวันที่ สิบสอง มาดูวันที่ สิบเอ็ด ก่อน เดี๋ยวเขียนผลให้ดูก่อนวันที่ สิบเอ็ด ออกตัวไหนบ้าง ว้าวเลยนะครับ สองศูนย์ห้า รอบ ห้าโมง เก้าศูนย์ นะ หกโมง หก สามหนึ่ง ครับ เก้าศูนย์ ครับ หนึ่งทุ่มครับ ห้า ห้าสี่ ครับ ศูนย์แปด ครับผม เป็นไงกันบ้าง เออ เป็นไงกันบ้างเอ่ย <coughs> มา ทีนี้ ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนเนี่ยนะครับ ทางโพสต์ชุมชนกับทางช่องเราเนี่ย คนมาดูนี่ เด่นแปดนะครับ ก็มา มาแต่ตัวเด่นเสียดายตัวประกบคู่ไม่มาเนาะ อืม เด่นแปดมา มา มานะครับ แล้วเลขทูปครับ เลขทูปอันนี้เป็นเลขทูปเล่มสุดท้ายนะครับ เฉยๆ แต่ผมก็จะจุดเป็นสามตัวเหมือนเดิม อันนี้มันมีสี่ตัว นะครับ มีสี่ตัวเฉยๆนะ ทุกคนนะ เด่นแปดก็มาอยู่นะครับ มาแต่เลขแปดนี่แหละ อืม แปดเก้าไม่มา เสียดายอะ พอมาในลักษณะนี้ น่าจะเบิ้ลให้หน่อยนะทุกคนเนาะ เออ แต่เด่นแปดก็มาครับ เห็นไหมมีแปดสองตัว นะ ทีนี้มาดูกันครับ มาดูในนี้ครับ สมาชิกกับเลขทูปก็มาอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้มาตัวประกบคู่นะครับ เมื่อวาน ก็ไปมาสามตัวเลขทูปนะครับ อันนี้เลขแปดนะครับ เลขทูป สมาชิกก็เลขแปดตรงกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับกลับมาแล้วครับเมื่อวานไม่มา นี่ เลขหนึ่ง ของเรา ห้าโมงนะครับสองศูนย์ห้า เก้าศูนย์ครับ ห้าโมงมีตัวไหนบ้าง นี่ครับพิเศษกับเจ็ดกับห้าเนาะก็มาเลขห้าครับ อืมห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ มาตรงนะครับ หกโมง หกสามหนึ่งเก้าศูนย์ครับ เอาทำไมออกเก้าศูนย์สองรอบเดี๋ยวดูใหม่ก่อน ไม่ใช่เก้าศูนย์โทษทีครับ ห้าสอง นะครับห้าสองนะทุกคนนะ อืมห้าสอง โอ้ก็ผมถึงว่ามันทำไมเป็นเก้าศูนย์สองรอบเขียนผิดนะครับนี่บางทีบางคนนี่พิมพ์มาแล้วนะ ฟังคลิปยังไม่จบนี่พิมพ์มาแล้วนะบางคนนะ <laughs> ใจเย็นๆนะทุกคนเนาะเออห้าสองนะ ดูใหม่อีก อืมห้าสองหกสามหนึ่งห้าสองถูกต้อง ก็มาเลยค่า ไม่มีห้าสองอีกรอบสุดท้ายนะครับผม ห้าห้าสี่ศูนย์แปดครับ เห็นไหมผมบอกแล้ว บอกอะไรผมบอกว่าอะไรครับทุกคน ผมบอกว่าให้กอดเลขพี่น้องไว้ เห็นไหม ทั้งห้าสี่ทั้งเก้าศูนย์ วันที่สิบสองเหมือนกัน พี่น้องอีก มาดูกัน พรุ่งนี้ วันที่วันที่นะ ตัวเด่นนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยพลาดหรอกครับแต่ตัวประกบเนี่ย เพราะว่าผมอยากให้ มาเยอะๆหน่อย อ่าสอง สองครับ ผมคิดว่าเลขสองนี่จะมาแต่จะมากี่รอบเนี่ยลุ้นกันอีกทีนะครับ ห้าศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ก่อเลขพี่น้องไว้ครับ สองหนึ่ง สองสาม สองเก้าครับ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ ศูนย์เจ็ด แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสอง เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ด ปึ๊บปึ๊บ เจ็ดเก้า อ่า ก็มีเงาเหมือนกันนะ ว่าจะเป็นตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวไหน อืม นี่ที่ผมชอบนะครับ อันนี้คือที่ผมชอบไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นเลขมงคลที่ผมชอบสำหรับ วันที่ สิบสอง โอเคเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรารับชมฟังคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ